ครับสวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่เชียงคานนะครับ ถนนคนเดิน พอดีเพิ่งมาถึง ครับเก็บบรรยากาศสวยๆ งามๆ ร้านค้า มาให้ดู เออมีหอยเชอรี่ด้วย กุ้งเสียบไม้หมึกเสียบไม้
มันก็ดีนะ มันถึงเชียงคานถึงที่ หมดแล้วมั้ง ประตูหมดแล้ว
ครับ ถนนคนเดินเชียงคานนะครับ ก็บรรยากาศยามเย็น เป็นบ้านไม้ ครับยังอยู่ แต่ก็กลายเป็นโรงแรมหมดแล้ว ครับผม เชียงคานจังหวัดเลยนะครับ ถนนคนเดินริมน้ำโขง